เมื่อไหร่พี่จะได้กินแกงป่าฮะละตีเรียกร้องจากลุงที่บ้านมาอีกแล้ว
คำ
ทำง่ายๆซะที่ไหนละลุงเครื่องมันเยอะสวัสดียามเช้าจากโตเกียวค่ะแม่แม่ลุงที่บ้านเรียกร้องแต่กินอาหารไทยกินอาหารไทยนี่เจ้าเป็นคนญี่ปุ่นหรือว่าเป็นคนไทยกันแน่
อรุณ
แล้วลุงเขาอยากกินเมนูอะไรที่ทำยากๆฉันก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่งอะเนาะ
คือ
แบบเครื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันจะทำยังไงกว่าจะซื้อของครบเนี่ยใช้เวลาไปสามวันนะเดี๋ยวขาดอันนู้นเดี๋ยวขาดอันนี้แม่แม่ดูถั่วญี่ปุ่นดิเขาไม่ได้ยาวๆเหมือนบ้านเรานะเขาตัดสามครั้งเสร็จแล้ว
ไงล่ะ แม่
แต่ลุงซื้อปลาไข่มาให้ครั้งนี้ถูกใจมากหอมหอมมาจากเตาใหม่ๆอยากกินนะแต่ร้อน
ออก
<laughs> วางไว้ก่อน คือราตรีเป็นคนชอบกินนะแต่ไม่ได้เป็นคนที่ชอบทำอาหารแต่อยู่ญี่ปุ่นมันออกไปซื้อหน้าปากซอยหรือร้านยายน้อยก็ไม่ได้
อยาก
กินอะไรก็ต้องทำเองนี่เป็นปัญหาอันยิ่งใหญ่ของฉันนะเธอใช้เวลาทำกับข้าวแต่ละทีเป็นชั่วโมงเปิดดูวิธีทำไปด้วยทำไปด้วยใส่นู่นใส่นี่กว่าจะได้กินก็สองทุ่มแล้วจ้ะ
ใช้
ที่บ้านทั้งลูกทั้งสามีออกมากดดันร้องเพลงกินวันนี้กินวันนี้ คือว่าประมาณว่าทำวันนี้ได้กินพรุ่งนี้อะไรอะรอนานมากแล้วก็ละติคิดว่าแกงป่าในครั้งนี้มันคงจะอร่อยมากๆเพราะว่าภูมิใจในกระชายเหลือเกินมาสดๆแบบไม่ต้องแช่แข็งครั้งนี้ต้องอร่อยสุดๆแน่เลยพูดแล้วน้ำลายก็ไหลถ้ากินแกงป่ากับขนมจีนก็คงจะอร่อยมากๆแน่ๆเลยเนอะแม่เนอะแล้วก็ใส่ผักทุกอย่างที่คิดว่าจะอร่อยที่บ้านละติจะชอบซื้อหมูแพ็คใหญ่ๆมานะคะซื้อมาหนึ่งครั้งนี้ทำกินได้หลายเมนูเลยจ้าน้ำพริกแกงครั้งนี้ก็เป็นน้ำพริกแกงพิเศษ
ได้กระชาย ส่ง
ตรงมาจากสุโขทัยแต่ดมแล้วน่าจะเผ็ดน่าดูเลยค่ะ บอกน้องสาวอยากกินแกงป่าซื้อน้ำพริกแกงส่งมาให้หน่อยก็ลืมบอกยี่ห้อไปน้องก็จัดมาให้แบบนี้เลยค่ะทุกคน เผ็ดมากราตีเอาน้ำพริกแกงผสมกับกะปินะคะปกติเนี่ยต้องตำนะทุกคนขี้เกียจไงด้วยความขี้เกียจใส่เหล้าจีนดับกลิ่นหมูไปหน่อยไม่รู้อร่อยหรือเปล่าคือทำอาหารมันจะมีคำว่าขี้เกียจไม่ได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ฉันอยู่ในตำแหน่งแม่บ้าน ต้องทำอาหารได้อร่อยหรือไม่อร่อยค่อยว่ากันอีกทีนึงแกงป่านี้ถ้าได้ใส่หน่อไม้ดองนี่มันอร่อยเนอะแม่เนาะ
อุ๊ย
เพิ่งเคยกินเหมือนกันมียายเขามาบอกว่าลองใส่หน่อไม้ดองสิอร่อย
แกงป่าสารพัดผักของฉันก็ใกล้เสร็จแล้วเด้อ
สีสันนี่ใช้ได้เลยแหละครั้งนี้มันออกสีเหลืองๆนะปกติมันจะมีแดงๆด้วยไม่ใช่เหรอเพื่อนๆอ่ะปิดฝาหม้อไว้ให้มะเขือมันสุกก่อนสุกแล้วกินได้ทำเอาใจสามี
น้อยก็
คือประมาณว่าอร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ฉันพยายามทำแล้วนะฉันพยายามทำเพื่อเธอแล้วนะ
แต่มั่นใจแน่นอนว่าต้องอร่อย
มันขาดสีแดงๆไปเติมพริกเข้าไปหน่อยน่ากินมากๆเลยเป็นยังไงล่ะแม่เอ้ยขนาดนกยังหิว
ขนาด ลุง request เข้ามาอีก มีแกงป่าก็ต้องมีไข่เจียวนะจ๊ะเธอ ไข่เจียวก็ไข่เจียวจ้า
อยาก
กินอะไรขอให้บอกหนูจะเป็นเด็กดีเป็นเด็กดีได้ไงเดี๋ยวอดตังค่าขนม
ไม่
เพราะฉันเป็นคนกินเยอะด้วยอะเธอ กินนู่นกินนี่จุกจิกกินทั้ง
ถ้าไม่มีตังค่าขนมนี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ทำอะไรเพื่อหวังผล
ปรุงไปมี
ปรุงมาไม่อร่อยสักทีไปเรียกมาปรุงเองจ้า
เอาไหม
สรุปว่าเติมนู่นนิดนี่หน่อยใส่น้ำพริกแกงแดงเพิ่มไปอีก โอ้แซ่บแซ่บ
มากินแกงป่าด้วยกันนะคะ
แล้ววันนี้ที่สนุกสนุกก็หมดไปอีกหนึ่งวัน
ขอบคุณที่รับชมหนูนะคะ
บ๊ายบาย